โอเค ตอนนี้เรากำลังออกมานอกถนนแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้คือทางเดิน นี่ตรงเดิน ส่วนทางใหญ่ๆคือทางถนน แล้วเขามาเกลี่ยหิมะเมื่อวานนี้ เฮ้ แล้วหิมะมันก็ไปไหนไม่ได้ มันก็ต้องอยู่ที่เดิมนี่แหละ แต่อยู่ข้างๆ แล้วดูถนนสิ แข็ง แข็งอะ แล้วก็ลื่นอะ แข็งแล้วก็ลื่นมากๆ แล้วดูความหนา จริงๆรอบนี้เป็นต้นไม้หมดเลยนะเนี่ย เนี่ยต้นไม้เป็นที่เป็นต้นไม้อะ หิมะคลุมจนมองไม่เห็นเลย
Nu ska vi ut och åka skidor.
โอ้ vad kul! <laughs> Var någonstans?
Nu är det här på Gärdet.
På?
Ute på Gärdet här.
Aha.
Vi ska åka sånt på platsen.
Okej. Jag känner inte till men låter cool. <laughs>
Och jag mamma Jocke på mig.
Åh, måste ha mycket kläder. <laughs> นี่ค่ะ กองหิมะ เมื่อวานนี้จะมีรถ เหมือนรถตัก รถตักอะ มาเกลี่ย ช้างเต็มไปหมด น้องเอด้าอดเล่นค่ะ เอ๊ะ ทำไมมันตักไม่หมดอ่ะ
มันยังไม่ลื่นเหรอ
ทำไมมันเหลือตรงกลางไว้อะ หรือว่ามันตกอีกเหรอ
มันฟูๆไง มันเลยแบบว่าไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
วันนั้นหิมะก็น้อยไปเล่นไม่ได้ วันนี้เยอะไปเล่นไม่ได้อีก มาดูบ้านเราดีกว่า นี่เมื่อวานนี้ป๊าป๊านะคะ ตักหิมะไปตอน 5 ทุ่ม เพราะมันท่วมบ้านจนเข้าบ้านไม่ได้ งั้นแสดงว่าเดี๋ยววันนี้มันก็มาเกลี่ยอีกสิเนี่ย เมื่อวานนี้รถมาเกลี่ยหิมะตอนบ่าย 3 แต่ว่ามันตกไปยันแบบยันเย็นเลยอะ มันก็เลยเหมือนตกเพิ่มขึ้นมาอีก ดูต้นไม้ที่อีกไม่นานจะออกดอกสีชมพูให้เราเห็นประมาณเดือนมิถุนายน ตอนนี้ก็จำศีลไปก่อน และนี่ก็คือ โอ้โห ดูความหนา ดูความหนาของรอยเท้าที่เอกเหยียบไปเมื่อวาน โอ้โห หนามาก โอ้ สุดยอด โอ้ หนามากๆ ไปดีกว่า เดินไปดูข้างบนต่อ สุดยอดไปเลย ใครเนี่ยเข้ามากลับรถ จะเดินไปซะหน่อย โอ้ย ทำไมตักขึ้นมาบนนี้ดูซิสกปรกหมดเลย จดหมายมี จดหมายมี ต้องเปิดตู้จดหมายก่อน เดินไปดูลูกหน่อยสิ เดินไปดูร้าน โอ้โห ดูความ จนห้อยเลยค่ะ จนห้อยเลยค่ะ วันนี้แดดดีนะ แต่ว่า-4 องศา น้องเอด้าหลับ รอไม่ไหว ร้องแต่เช้ากว่าจะออกได้ออกมาเล่นเกือบบ่าย นี่ ทางเดินเข้าไป จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าวันไหนเขามาเก็บขยะเราต้องโกยหิมะให้เขาด้วย ไม่งั้นเขาจะเก็บไม่ได้ ถ้าเขาเก็บไม่ได้เขาก็จะไม่เก็บให้ เป็นทะเลเลยตรงเนี้ย อ้าว พี่ภาวินไปไหน ทำไรอ่ะ เออ จะออกไปซื้อขนมปังซื้ออะไรเปล่า
เออซื้อดิ
โอเค เดี๋ยวออกไปซื้อของ เดี๋ยว มาดูบรรยากาศใหม่
ไปเดี๋ยวป้าจะไปช่วยบีมละ
บ๊ายบาย
อ้าวลืมเอาโทรศัพท์มาอีก